สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาแรกวันนี้ เราจะมาเรียนวิชาอะไรเอ่ย อ่า คณิตศาสตร์นะคะ อ่ะ วันนี้คุณครูมีสื่อการเรียนการสอนมาให้นักเรียนชมด้วยนะคะ
แมว
อ่า เป็นอะไรลูก
แมว แมวแมวสามตัว
แม วอ่า อ่า แมวสามตัวนะคะ มีเจ้าอะไรตัวแรกเจ้าอะไรลูก
แมว
เจ้าฟ้า เห็นไหมคะ เจ้าฟ้า ตัวมันสีอะไรลูก
สีฟ้า
สีฟ้านะคะ อ่า
อีกตัวสีดำ
ตัวที่สองสีดำ
สี ดำ
อ่า น่ารักมากเลยนะคะนี่เห็นไหมคะ
ตัวสีดำ
อ่า ตัวสีดำ
อีกตัวสีเหลือง
อ่า อีกตัวสีอะไรลูก
สีส้มสีส้ม
อ่า สีส้ม
สีเหลือง
นะคะ อ่ะ ทำไมแมวถึงต้อง
สีเหลือง
โอ้ อ่ะ เดี๋ยวก่อนลูก แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ
ผมชอบแมวสีดำครับ
แมวกินอะไรลูก
กินปลา
อ่า แมวกินปลา เก่งมากเลยค่ะ
ถ้ามันกินปลามันจะดัง
ฮะ พี่บาสสำรวมอาการด้วยลูก นี่
ที่ปลาออกมากี่ตัว
อ่าดูซิว่าแมวตัวนี้กินปลาไปกี่ตัว
สี่ตัวสี่ตัว
ไหน ลองนับกันดูค่ะ
หนึ่
หนึ
ง่
ง
สอ
สอง
งสา
สาม
มอุ้ยสี่
สี
สี่
่
ห้า
ห้า กินไปกี่ตัวคะ
ห้า
ห้าตัวนะคะ
รวม รวมกันเป็นห้าละ
อ่า เดี๋ยวดูซิว่าแมวตัวสีดำเนี่ยกินปลาไปกี่ตัว
ห้า ห้า อ่ะแล้วอ่ะแล้วเหลือ
อ้าว ดูซิแมวสีดำกินปลากี่ตัวเอานับค่ะ
อีกอัน อีกอันมันก็อยู่ที่แมวสีดำอีกอัน
ไหนคะ ไหน อ้อ
มันไม่ให้
โอ้ มันกำลังกินอยู่ อ่ะ นับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อ ห้า นะคะ เลขห้าเขียนยังไงแล้ว คุณครูจำไม่ได้แล้ว เด็กอะไรสนใจมาเขียนให้คุณครูดูหน่อยได้ไหมคะ
ผมเขียนเองครับเขียนเองได้
อ่า เขียนไปอ่ะมาค่ะ มาค่ะ อ่ะ
แมว
เลขห้า ดูสิ โอ้ ถูกไหมลูก อ่า ไม่ถูก อ่ะ เขียนใหม่ มาค่ะ
มันจะต้องอันใหญ่
อ๋อ เวลาเขียนเลขห้าขีดล่างออกมานิดนึง ม้วน อ่า นี่คือเลขอะไรลูก เลขห้านะคะ อ่ะ ต่อไปนับดูซิว่าตัวสีส้มเนี่ยกินปลาไปกี่ตัว อ่ะ พร้อมกันค่ะ
หนึ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ๋อ กินไปห้าตัวอีกแล้วนะคะ
นั่นเกียนั่นปลาส้ม
ฮะ แมวส้มนะคะอ่ะทุกตัวเลยกินปลาไปห้าตัว
อ้าว
นะคะ
อีกอัน
อ่ะ อันนี้ก็แมวตัวสี
อีกอันหนึ่งสีขาว
สีฟ้ากินไปกี่ตัว
ห้า ห้า
อ่าแมวตัวสีดำกินไปกี่ตัวคะ
ห้า
อ่าแมวตัวสีส้มกินไปกี่ตัวคะ
ห้า ห้า
อ๋อ
ห้าอีกแล้ว
ห้าอีกแล้วนะคะอันนี้คือเลข เลขอะไรคะ
ห้า
อ่าเลขห้านะคะ
เย่แล้วทีนี้ และปลา
อ่ะ
ปลา
ปลาอะไรเอ่ย
ปลา ปลาทอด
ปลาทู ปลาทูทอดใครเคยกินบ้างคะปลาทูทอด
ผม
อ๋อ ใครเคยกินบ้างอร่อยไหมคะ
อร่อย
อ๋อ
ผมชอบผมกินไปหัวมัน
ปลามันเป็นยังไงลูก อ๋อรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
อร่
ยิ่ง
อยนะคะ
ยิ่ง ยิ่งใส่ ครูทิพย์
ค่ะ
มันปลากินแบบทอด หนูกินตั้งแต่เด็กจนหนูเบื่อเลย
โอ้กินจนเบื่อนะคะอ่ะ
ก็อร่อยมากมาก
โอ้อร่อยมากๆอะค่ะเก่งทุกคนเลยค่ะโอ้ย
ผมกิน ผมผมก็กิน
อ่ะ
ผมก็กิน
อ่ะวันนี้คุณครูก็มีอ่าสรุปว่าให้นักเรียนเนี่ยไปทำเป็นการบ้านด้วยนะ
ลืม ลืมที่ดอกรักเลย
ให้นักเรียนรู้จักเลขห้าเขียนเลขห้าเป็นนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะมาเอางานมาให้นักเรียนใหม่นะคะเอาสื่อการสอนใหม่ๆมาให้นักเรียนดูอีกนะคะอ่ะวันนี้คุณครูลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะอ่า